สวัสดีค่ะเด็กๆและผู้ปกครองทุกคนนะคะ วันนี้มาเจอกับครูยังอีกแล้วนะคะเด็กๆวันนี้นะคะคุณครูยังจะพาเด็กๆไปเรียนรู้เรื่องนกน้อยเริงร่านะคะ อ้าวก่อนอื่นที่เราจะไปเรียนรู้เรื่องนกน้อยเริงร่ากัน เรามาร้องเพลงกันก่อนดีกว่าไหมคะเด็กๆเด็กๆพร้อมหรือยังอ้าวส่งสัญญาณให้คุณครูหน่อยค่ะ อ้าวพร้อมหรือยังคะขยำขยำขยำอ้าวส่ายหัวด้วยนะคะเด็กๆอ้าวร้องเพลงพร้อมๆกับคุณครูนะคะนกเขาบินข้ามเขาไม่ใช่ของเราเฝ้าแต่แลมองตัวเมียตีปีกพับพับพับ ตัวเมียตีปีกพับพับพับตัวผู้ขานรับจุกรูจุกรู นกเขาบินข้ามเขาไม่ใช่ของเราเฝ้าแต่แลมองตัวเมียตีปีกพับพับพับ ตัวเมียตีปีกพับพับพับตัวผู้ขานรับจุกรูจุกรูอ้าวเด็กๆคะ อ้าววันนี้นะคะคุณครูยังจะพาเด็กๆไปเรียนรู้เรื่องประโยชน์และโทษของนกนะคะเด็กๆทราบไหมคะว่านกมีประโยชน์อะไรมั่ง อ้าวข้อหนึ่งนะคะเป็นผู้ผสมพันธุ์ของดอกไม้ค่ะเด็กๆอ้าวข้อที่สองคือให้ความสวยงาม และเป็นอาหารนะคะเด็กๆนำนกมาปรุงอาหารให้อร่อยแล้วก็มีไข่ด้วยนะคะเด็กๆเช่นไข่นกกระทาค่ะเราเอามารับประทานและที่เหลือจากนั้นเราก็เอาไปขายได้ใช่ไหมคะเด็กๆอ้าวคราวนี้เรามาเรียนรู้ประโยชน์ของนกกันแล้วเรามารู้จักโทษของนกกันดีกว่าค่ะเด็กๆโทษของนกนะคะ อ้าวเช่นเป็นไข้หวัดนกค่ะ เด็กๆรู้ไหมคะเป็นโรคไข้หวัดนกแล้วจะทำให้เด็กๆไม่สบายและต่อมาค่ะนกก็ส่งเสียงดัง ทำให้สร้างความรำคาญแก่เรานะคะ แล้ว นกก็ยังจิกข่วน ทำให้เกิดแผลได้นะคะเด็กๆอย่าไปยุ่งกับนกมากนะคะเพราะมันอันตรายค่ะ และนกก็ยังขี้ใส่พื้นตามบ้านเรือนของเราเช่นนกพิราบนักเรียนเห็นไหมคะมันสกปรกมากเลยค่ะ เด็กๆคะวันนี้เรามาเรียนรู้ เรื่องประโยชน์และโทษของนกกันแล้วเด็กๆอย่าลืมทำใบงานของคุณครูนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบายเจอกันใหม่ นะคะเด็กๆค่ะ
แต่ความสามัคคี กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว ในป่าแห่งหนึ่ง มีนกกระจาบฝูงใหญ่ อาศัยอยู่ร่วมกันหลายพันตัว โดยมีพญานกกระจาบเป็นหัวหน้าฝูง คอยดูแลบริวารด้วยความผาสุกตลอดมา ต่อมาพญานกกระจาบสังเกตเห็นว่า มีบริวารนกกระจาบหายไปจำนวนหนึ่ง จึงรีบสืบหาสาเหตุ พบว่ามีนายพรานคนหนึ่งเข้ามาจับนกกระจาบไปขาย โดยการทอดตะข่าย ทำให้นกกระจาบหายไปจำนวนมาก พญานกกระจาบจึงเรียกบริวารมาประชุมกัน แนะนำวิธีการเอาตัวรอดจากตะข่ายของนายพรานว่า ท่านทั้งหลาย หากวันใดพวกท่านพลาดพลั้งถูกนายพรานใช้ตะข่ายครอบจับได้ ให้พวกท่านที่อยู่ในตะข่าย สอดหัวเข้าไปในแต่ละช่องของตะข่าย แล้วพร้อมใจกันบินตะข่ายไปพาดไว้กับต้นหนาม จากนั้นให้บินหนีออกมาทางด้านล่างของตะข่าย ด้วยวิธีนี้จะทำให้พวกท่านหลอดพ้นจากภัยร้ายได้ เมื่อได้ฟังคำจากพญานกกระจาบแล้ว เหล่านกกระจาบก็ร่วมมือกัน ในการทำตามคำแนะนำนั้นเป็นอย่างดี นับจากวันนั้น นายพรานก็ไม่สามารถจับนกกระจาบไปขายได้อีกเลย อยู่มาวันหนึ่ง มีนกกระจาบตัวหนึ่ง บินร่อนลงมาไม่ทันระวัง จึงไปเหยียบหัวนกกระจาบอีกตัวเข้า นกกระจาบตัวที่ถูกเหยียบหัวโกรธเป็นอย่างมาก แม้จะได้รับคำขอโทษแล้ว ก็ยังไม่หายโกรธ จึงเกิดการทะเลาะกันไม่รู้จบ จนถึงขั้นแบ่งฝักแบ่งฝ่ายกันขึ้น แม้พญานกกระจาบจะเข้ามาห้ามปราม แต่ทั้งสองฝ่ายก็ไม่รับฟัง พญานกกระจาบก็ได้พาบริวารนกกระจาบที่มีความสามัคคีกัน อพยพไปอยู่แหล่งที่อยู่ใหม่ หลังจากนั้นไม่นาน นายพรานคนเดิมที่เข้ามาจับนกกระจาบในป่าแห่งนี้ ก็ได้เข้ามาจับนกกระจาบอีกครั้ง คราวนี้เมื่อเหล่านกกระจาบถูกจับได้ พวกมันกลับไม่ช่วยกัน ไม่ยอมยกตะข่าย พากันบินไปต่างทิศทาง เกี่ยงหน้าที่ในการยกตะข่ายขึ้น จนในที่สุดเหล่านกกระจาบก็ถูกนายพราน